เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้าก็มามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา คุณโยม ตอนมาเราก็มาคนเดียว ตอนไปเราก็ไปคนเดียวนะ ตอนมาเราอ่อนแอ ตอนไปเราก็อ่อนแอคุณโยม ตอนมาเราไม่มีเงินทองข้าวของมากมาย ตอนไปเราก็ไม่มีเงินทองอะไรเลยติดตัวเรา ตอนเราอาบน้ำครั้งแรกก็มีคนอาบให้เรา ตอนเราอาบน้ำครั้งสุดท้าย ก็มีคนอาบให้เราเช่นกัน นี่คือสัจธรรมของชีวิต แต่แล้วทำไมมนุษย์เราจึงเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยาเกลียดชังขุ่นเคือง หยิ่งทะนงตน โลภ และเห็นแก่ตัวมากมายขนาดนั้นทำไมกัน เพราะตอนที่เราจากไปก็เอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว ทุกคนรู้คุณโยม มีแต่บุญและบาปเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปสู่ภพหน้า คำสอนสุดท้ายก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยธัมมาสังขารา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมด้วยเถิด อยังตถาคตัสสะ ปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของตถาคตเจ้า ดังนั้นคุณโยม คำสอนสุดท้ายก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ว่าจงอย่าประมาทใช่ไหมล่ะ อย่าประมาทกับอะไรบ้างคุณโยม 1. อย่าประมาทในชีวิตว่าจะอายุยืนยาว 2. อย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว 3. อย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง 4. อย่าประมาทในเวลาว่ายังเหลือมากเกินที่จะกล่าว 5. อย่าประมาทในธรรมะและบุญกุศลว่าเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยทำ คุณโยม ใครก็ตามได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด ใครก็ตามที่ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท คนคนนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด ส่วนใครก็ตามที่ประมาท พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าเป็นคนที่ตายไปแล้วครึ่งตัว ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดคุณโยม ที่เราจะถามตัวเองก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไป ก็คือเราได้เตรียมตัวให้พร้อมต่อการจากโลกใบนี้แล้วหรือยัง เรามาตัวเปล่า แล้วก็ไปตัวเปล่า ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้คุณโยม ตายแล้วไปไหน คนเราเกิดมาทำไม จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะ เพราะความตายไม่มีแบ่งเรื่องเพศ ความตายไม่มีเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร ความตายไซเท่านั้นนิรันดร คุณโยมทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกัน ขอเจริญพร